อุ๊ยหนึ่งเก้าเก้าสี่นี่คือปีเกิดไหมคะ เกิดปีเดียวกันเลยหญิง คือ ส้มทั้งจังหวัด น้ำก็ท่วมอะไรเงี้ย กลับไปคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนเนาะว่า อีส้มเนี่ยมันเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละที่เป็นฝ่ายค้านด้วยเนาะงบไม่มีในมือนะ ที่พูดเนี่ยพูดให้เลือกให้เขาได้เป็นรัฐบาลนะคะ งบไม่มีในมือ แล้วมันก็ไม่ใช่พระพิรุณ ไม่ใช่พระเจ้าโพไซดอนเนาะ ที่จะมาอยู่ๆก็น้ำแห้งเหือดไปอะไรเงี้ย แต่อยากให้เขามาเป็นรัฐบาลเพราะว่า มันเป็นเรื่องของระบบค่ะหญิงนะคะ หญิงก่อนพิมพ์คิดก่อน ก่อนพิมพ์ค่ะหญิงคิดก่อนเราเป็นคนเจนเจน Y นะคะ มันมีคนแก้ไขได้ค่ะหญิง แต่เลือกสิเลือกเขาเป็นรัฐบาลสิ อืม เลือกเขาเป็นรัฐบาลหมายความว่าไงคะมันต้องแลนสไลด์ก็ถึงจะได้เป็นรัฐบาลนะคะหญิงอืม เลือกตั้งใหม่รอบหน้า สมอง ใช้สมอง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเลือกพรรคอะไรคะพี่แล้วแต่ว่าเผื่อรอบหน้า จะเลือกพรรคส้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ พรรคส้มเนี่ย เขามีบุคลากรที่สามารถสร้างระบบได้นะคะ ใช้เทคโนโลยีได้ในการรวบรวมข้อมูลผู้ประสบภัยได้อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีตรงนั้นมันมี Database ตรงนั้นนะคะหญิง ซึ่งมันเป็น Database ที่ อีไดโนเสาร์เต่าล้านปีมานั่งเป็นรัฐบาลมากี่สิบชาติกี่สิบสมัยไม่เคยมีใครทำ ไม่เคยมีใครรับมือน้ำท่วมได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ อืมเพราะฉะนั้นลองนะคะ รอบหน้าลองแล้วก็ก่อนจะพิมพ์ เลือกตั้งใหม่ อีกทีน้ำถึงจะลดเอิ่มหญิง ให้เขาเป็นรัฐบาล แล้วจะได้รู้ว่าเขาทำระบบ ที่มันช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้รวดเร็วได้หรือไม่ ให้เขามาเป็นรัฐบาล แล้วเธอจะได้รู้ว่าการจัดการงบประมาณที่เขาโม้กันเนี่ย เขาทำได้หรือไม่ นะคะตอนนี้ภัยน้ำท่วม มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเสกปึ้งน้ำหาย มันอยู่ที่ว่าการจัดการปัญหานี้รับมือกับปัญหานี้ เขามีกึ่นไหมในการวางแผนในการรับมือ นะคะหญิงเนาะ นะคะ